สวัสดีค่ะ ช่องณณาแฟมิลี่จ้า วันนี้แม่นานาจะพามาเก็บไข่ไก่ มาเก็บไข่ไก่พันธุ์จ้ะ ขอมาเบิ่งก่อนว่ามันได้จักหน่วย ก่อนหน้านั้นนะมันได้19 20 20ตัวแรกที่เอามานะ มีหมูน้อย6ตัว คอกให้ในล่าง หมูน้อย6ตัว ก่อนหน้านั้นนั่น20ตัวแรกนะมันไข่19 20ต่อมือเลยเด้ มันนี้เอามาใหม่15มันบ่ทันได้ไข่เทื่อ มาดูซิวันนี้มันจะได้กี่ไข่ แม่นานาปล่อยใส่กันแล้วบัดนี้มันเลิกจิกกันแล้วจ้ะ เป็นมิตรกันแล้วแมงวัน เพิ่นอันเศร้าไล่ตอดไล่จิกกันแล้ว นี่จ้ะ35โตว อากาศมันฮ้อนฮ้อน เมื่อวานเมื่อก่อนเลย14 15หนึ่ง ก่อนหน้านั้นน่ะ19 20ก่อนที่บ้านได้เอา15ตัวแรกนี่มาลงเนี่ยมันมีแค่20ตัวเนี่ย ได้19 20เกือบ100%เลยนะ ขี้ไก่ก็ยังไม่ได้กวาดเลย วันนี้เอามาเพิ่ม15ตัวแล้ว เศร้าไข่หรอบ่ลูก เอามาเพิ่ม15ตัวแล้วให้ได้ว่าลดลงบ่รู้ว่ามันเป็นน้ำอากาศร้อนหรือว่า มันเป็นน้ำมันเอาไก่มาเพิ่มมันบ่คือจังได วิขี้ไก่อ่ะ มันสวย ถามว่าเลี้ยงไก่ไข่นี่คุ้มบ่ ก็คุ้มอยู่เด้อจ้ะ2 4 6 8 10 12คือได้หน่อยแท้เนาะหน่อยลงหน่อยลงแท้ อากาศมันร้อน ถามว่าคุ้มบ่ค่ะมันออกคือแต่เก่าน่ะคุ้มอยู่เพราะว่ามันมีแค่20โตแต่ก่อนน่ะ ถ้ารอเบิ่งว่าอีก15โตที่เอามานี่ คันมันออกไข่บ่สุโตนี่มันเริ่มออกไข่แล้วมันสิคุ้มบ่ คือตั้งเป้าให้มันได้มือละแผงแล้วก็ ที่เหลือก็คือเอาไว้กิน ก่อนหน้านั้นก็คุ้มอยู่จ้ะเดือนหนึ่งกะ2 มื้อ2 มื้อต่อแผงก่อนหน้านั้นเนาะที่ว่าไก่20โตน่ะ2 มื้อต่อแผงแล้วก็ สิเหลืออันเหลือจากแผงมันน่ะก็เอาไว้ให้ลูกกิน โทรมาถามยายนะแต่เก่านะ บัดนี้ยายเราว่ามันออกไข่ดีสั่งมาเพิ่มให้อีกแน่เพิ่นว่า สั่งมาในเพจ สั่งมาในเฟซค่ะ บัดพอเอามาร่วมกันแล้วจะเป็นแนวไหนหรือเป็นน้ำอากาศมันร้อน นี่จ้า มันก็ได้กินไข่ไก่สด แล้วก็มันก็เหลือขายพร้อมจ้ะ ก็คุ้มอยู่ เพราะว่าแม่นานาเคยเอาไก่น้อยมาเลี้ยง เคยเลี้ยงไก่ไข่เนี่ย เอาแต่ลูกเจี๊ยบมันมาเลี้ยงนี่ 200 ตัว โตละ 36 บาท เอามาเลี้ยงอยู่ 4 เดือนกว่ามันไข่ แต่ว่ามันไข่บ่ 100% บัดนี้ผัดลงไปขายข้าว ก็เลยให้ยายดูแลต่อ ยายลาวก็เลยขายออก ช่วงนั้นมันหลายโต ลาวก็เลยขายให้เขาไป ตอนนั้นลาวบ่ค่อยสบายปานใด ลาวนอนในบ้าน ลาวบ่ได้ออกมานอนข้างนอก ก็เลยขายออก ทั้งมันก็ไข่บ่ดีปานใด มันบ่ค่อยสมบูรณ์นะ บัดนี้สั่งไก่สาวมาลงเลยจ้านี่ พวกนี้คือเป็นไก่สาว 17 สัปดาห์ขึ้นไปพวกนี้ เอามาได้เกือบเดือนมันก็ไข่ ก็คุ้มกว่าเอาไก่น้อยมาอยู่จ้ะ แต่ว่าราคามันสูงเนาะ ไอ้ตัวละ 190 แต่ว่าเอามาบ่พอเดือนมันก็ไข่แล้ว มีแต่ตัวงามๆ เลยนี่ อ้วนอุปุอิปิอยู่ สมบูรณ์ทุกตัวเลยจ้ะ ตอนที่เอามาหัด เอามาหัดเฮ็ดตอนแรกๆ รอบแรกอะ มันเป็นไก่น้อย บัดนี้คือเป็นมือใหม่พร้อมเนาะ มือใหม่พร้อม แล้วก็มันหลายพร้อม มันก็มีโตที่มันบ่ค่อยงาม บ่สมบูรณ์ โตน้อยๆ หลอดๆ ผสมกันไป มันก็เลยไข่บ่ 100% แต่ว่าอันนี้มัน เพิ่นคัดมาให้เฮาแล้วเนาะ ฉีดวัคซีนครบแล้ว ก็คุ้มค่าอยู่ ดีกว่าบ่มีหยังเฮ็ด ยายลาวเก็บสะสมหลังจากหักค่าหัวอาหารมันน่ะ ลาวก็เหลือ ได้ซื้อ 15 โตนี่แหละจ้ะ ก็คือเป็นเงินของ 20 โตแรกที่มันออกไข่แล้ว ลาวก็เก็บไว้ มันเริ่มไข่ตั้งแต่ปีใหม่มาจ้ะ ก็ได้ใช้แนวอื่นนำอยู่ดอก ก็เหลือไปใช้แนวอื่น ไปใช้จ่ายแนวอื่นนำ เหลือจากหักซื้อหัวอาหารแล้ว แล้วก็ได้ไก่มาเพิ่มอีก 15 พี่น้องว่าคุ้มค่าบ่ ดีกว่าบ่มีหยังเฮ็ดเนาะ อยู่บ้านเฮาเนาะ อันละเล็กละน้อยผสมกันไป คันเฮาเฮ็ดใหญ่แล้วมันก็ ไปได้พาออกไป ยังทันได้มากวาดขี้มันอยู่ เลี้ยงอันละเล็กละน้อยไปจั่งซี้จ้ะ มันก็บ่กินทุนเฮาหนักปานใด ก็ได้กิน ได้อยู่ได้กินนำมัน ก็ได้อยู่ได้กินนำ หันๆ นี่มีไก่บ้านแน่ ไก่ไข่แน่ หมูน้อย ไอ้เมื่อกี้เพิ่นเลี้ยงไปสี่โต แล้วขายแล้วก็ได้เงิน 20,000 กว่าอยู่เด้จ้ะ เพราะว่ามันเป็นราคาน่ะนะ เราเลี้ยงรอบเมื่อกี้เราได้กำไรอยู่ อีหนูหันก็อยู่ข้างบ้านนี่จ้ะ งัวก็ขายออกไป2 ตัวแล้ว แล้วเอาเหลือแต่ซุ่มมันงามไว้ เหลือแต่งัวสาว ซุ่มงัวแม่ของอีตัวน้อยนั่นขายออกไปแล้ว ถ้ามาเบิ่งไก่บ้าน ได้แล้วก็ขายไก่บ้านแล้วก็ได้โลละ90บ่ ขายเป็ดขายไก่แล้วก็เลี้ยง น่าสงสารตัวนั้นมันบ่ได้เป็นโรคหยังเลยจ้ะ ไก่ชิกกี้เนี่ยไอตัวเนี้ยเนี่ย สีน้ำตาลนี่มันมักถอนขนเป็ดนี่มันเก่งเก่ง ไก่ฝรั่งนี่ถอนแตะขนเป็ดนี่คนอ้าปากก็วออยู่นี่ หาแล้วแต่เลาะถอนขนเป็ดมูขนมู นี่ไก่บ้าน ก็พอได้ขาย หมูบอยู่กับหลายโตอยู่ฟักอยู่ พอได้ขาย ไก่บ้านหลายอยู่ได้แล้วก็พอได้ ขายไปเรื่อยๆจ้ะ รอบละ10 กว่าโต นี่หมูบอยู่กับมี เนี่ยก็หน่อไม้ให้เนี่ยมาซับอยู่มาสำรวจเบิ่งแล้ว ยากหลายอันหลายแนว สมพ่อยายเราเมื่อยเราเฮ็ดหันเฮ็ดหนีหลายอัน ทั้งผู้เฒ่าเนาะอากาศก็ร้อนวันนี้ ลูกไก่ง่วงก็ปล่อยออกมาแล้วจ้ะ10 โต ไก่ไข่ก็ว่าสิลองปล่อยเพิ่นออกมากินหญ้าข้างนอกอยู่ นี่จ้ะอยู่บ้านเฮากะ เกษตรผสมผสาน <laughs> กำลังสิเริ่ม เคลียร์แปลงอัน ปลูกผักสวนครัว อุ้ยฝนลงเม็ดปกเปกปกเปกตกลงมาในเธอยังห่อนอยู่ขุดอันแปลงปลูกผักอะ หอดกับบ่เขา ขี้ดินแข็งปึ้งปึ้งอยู่ จากตัดหญ้านะหมู่นี่ เฮ็ดบ่ได้หลายยาก มีเวลาอันละเล็กละหน่อย อยากตัดหญ้างัวออกเบิดแล้วก็สิเอาเครื่องตัดหญ้าลง หญ้าแล้วก็ปลูกมันขึ้นบ่งามสเปะสปะไป ตัดมื้อนั้นก็ได้เวิ้งนึงก็ไปซับให้เพิ่นกิน ยังหน่อไม้หั่นเดี๋ยวมาเอาไปต้มอยู่ นี่จ้ะ อยู่น้ำธรรมชาติน้ำเป็ดน้ำไก่น้ำงัวน้ำควาย ฝากติดตามด้วยนะคะ แม่นานาสิไปหลอดบ่อยู่บ้าน ขันไปอยู่พุ่นประยานโควิดเนาะลูกหน่อย ขายของมันก็เสี่ยง อยู่จั่งซี้แหละจ้ะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงงัว ฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สิพาเบิ่งธรรมชาติ ท่งไฮ่ท่งนาเฮาเป็นสิละ ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ